อากาศดีมากครับ ขอต้อนรับสู่ไร่รวินทารา
มีคนใส่เสื้อตาม ใส่สีเดียวกัน
ใจตรงกันไงครับ
อะไรติดจมูกอ่ะ
อากาศดีมากครับ นี่ก็วิวดีมากครับตรงนี้
ขอดูเบรกหน่อย
โอ้ยแม่จุ่มทำไมแม่จุ่ม โอ้ย โอ้ยทำอะไรกันเนี่ย อุ้ย ปากแดงมากโอ้ยออกสื่ออย่างนี้เลยเหรอแม่
โอ้ ตายตายตาย เอฟ ซี ผมตายแน่
เอ่อให้นายให้ก้าอยู่ขวาฮาน่าให้คองอยู่ซ้ายฮาน่าแล้วก็ฮาน่าแทรกกลางแล้วยิงตรงขึ้นเลย
อ้าว ส้มตำแล้วค่ะ แซ่บไหมจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นเหมือนกันเลย
เป็นไงคะ
ดูดิ ดู ดูขนม นี่ของนางเอกนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ
ไม่จริง
นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย มีขนมไทยด้วย โอ้โห จะอยู่ดี
ขอขอรูปได้ไหมคะ ขอรูปได้ไหมคะ โอ้ย